การขยายตัวของกลุ่มผู้บริโภคทุเรียนในตลาดการค้าระหว่างประเทศเติบโตอย่างรวดเร็วแบบก้าวกระโดด โดยเฉพาะประเทศจีน ส่งผลให้ราคาทุเรียนสูงขึ้น ซึ่งเป็นแรงจูงใจให้เกษตรกรมีการขยายพื้นที่เพาะปลูกมากยิ่งขึ้นเช่นกัน โดยในปี 2567 จังหวัดจันทบุรีมีพื้นที่เพาะปลูกเพิ่มขึ้นเป็น 439,552 ไร่ จากปี 2566 จำนวน 413,046 ไร่ เพิ่มขึ้นจากเดิม 26,506 ไร่ และในจังหวัดระยองมีพื้นที่เพาะปลูกในปี 2567 เพิ่มขึ้นเป็น 132,071 ไร่ จากปี 2566 119,373 ไร่ เพิ่มขึ้นจากเดิม 12,698 ไร่ และมีพื้นที่ให้ผลผลิตรวม 374,723 ไร่
จังหวัดระยองนะครับปัจจุบันนะครับมีพื้นที่ปลูกทุเรียนนะครับที่เป็นพื้นที่ยืนต้นเนี่ยประมาณ 140,000 ไร่ แล้วก็เป็นพื้นที่ให้ผลผลิตอยู่ประมาณ 80,000 ไร่ พื้นที่การเพาะปลูกเนี่ยเพิ่มขึ้นจากอดีตมาค่อนข้างมากนะครับในรอบประมาณ 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพื้นที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างมาก
ก็ถ้าทั้งหมดของสวนรักจันทร์นะครับจะมี 88 ไร่ ก็จะแบ่งเป็นที่ให้ผลผลิตแล้วครับคือ 28 ไร่ แล้วก็ยังเป็นทุเรียนเล็กอีก 60 ไร่
เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการพื้นที่เพาะปลูกแปลงใหญ่ เกษตรกรควรใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม โดยเฉพาะเรื่องการจัดการน้ำ เกษตรกรจำเป็นต้องพิจารณาในปัจจัยต่างๆ เพื่อใช้ประกอบการวางแผนการจัดการน้ำให้เหมาะสมกับพื้นที่เพาะปลูก เช่น ความต้องการน้ำของพืช สภาพดิน ประเภทของระบบน้ำที่เลือกใช้ รวมไปถึงการบำรุงรักษาระบบน้ำอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ระบบน้ำทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพยาวนานมากยิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้ส่งผลต่อคุณภาพของผลผลิต การวางแผนและการออกแบบระบบน้ำจึงควรคำนึงถึงเรื่องต่างๆ ดังต่อไปนี้ 1. ขนาดของพื้นที่แปลงเกษตรและลักษณะของพื้นที่ 2. การกำหนดตำแหน่งของท่อน้ำ การวางท่อน้ำหลักและท่อน้ำรอง ให้มีขนาดที่เหมาะสมกับขนาดของแปลงเกษตร ควรกำหนดจุดที่สามารถให้การกระจายน้ำได้อย่างทั่วถึง 3. การวางแผนการไหลของน้ำ คำนวณการไหลของน้ำในระบบ เพื่อให้แน่ใจว่าน้ำสามารถไหลไปยังจุดต่างๆของแปลงเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ และป้องกันการสูญเสียน้ำที่มากเกินความจำเป็น 4. คำนวณแรงดันของน้ำให้เหมาะสมกับประเภทของระบบน้ำ คำนวณและตรวจสอบแรงดันน้ำให้เพียงพอสำหรับการทำงานของระบบ 5. การติดตั้งหัวจ่ายน้ำ ต้องติดตั้งหัวจ่ายน้ำในตำแหน่งที่สามารถกระจายน้ำไปยังพื้นที่ปลูกพืชได้อย่างสม่ำเสมอ 6. การเลือกแหล่งน้ำ เลือกแหล่งน้ำที่เพียงพอสำหรับการเกษตร เช่น บ่อน้ำ หรือแหล่งน้ำจากแม่น้ำ หากเป็นการใช้น้ำจากแหล่งธรรมชาติ ควรตรวจสอบให้แน่ใจว่า ปริมาณน้ำเพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งปี และไม่มีปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้ง
จะใช้ระบบการให้น้ำของฟาร์มรักน้ำตอนแรกเริ่มที่ผมกลับมาทำเนาะจะใช้หัว 600 ลิตรต่อชั่วโมงในการให้น้ำซึ่งจะให้น้ำทั้งหมด 8 ชั่วโมง เปลี่ยนมาใช้หัวมินิสปริงเกอร์โดยใช้ปั๊มตัวเดิมก็คือปั๊ม 3 แรง ก็จะให้น้ำลดลงจาก 8 ชั่วโมงเหลือ 4 ชั่วโมง แต่หลังจากที่ได้มารู้จักกับทางสวทช.ครับก็มีการปรับปรุงระบบน้ำโดยการเพิ่มสเปคปั๊มขึ้น เพื่อให้น้ำได้ทั้งแปลง เพื่อจะลดเวลาในการทำงาน แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการให้น้ำขึ้น ก็จะตอนนี้คือเหลือให้น้ำแค่ 1 ชั่วโมงทั้งแปลง ครับก็ทำให้เรามีเวลาในการ ทำงานอย่างอื่นเพิ่มมากขึ้น
ระบบฟาร์มรักน้ำเราจะใช้ทรัพยากรน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยเราก็ควรจะมีเซ็นเซอร์ในเรื่องของการเช็คเรื่องของความชื้นดินเพราะถ้าเกิดเราไม่มีเซ็นเซอร์เช็คในเรื่องของความชื้นดินเนี่ยเวลาเราให้น้ำเนี่ยเราจะให้จากความรู้สึกแต่เราไม่ได้รู้ว่าดินของเราเนี่ยยังคงรักษาความชื้นไว้ได้เท่าไหร่มันจะส่งผลต่อการพัฒนาเจริญเติบโตของต้นทุเรียนต่อได้ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเรามีทั้งเซ็นเซอร์วัดความชื้นดินวัดความชื้นอากาศอุณหภูมิอากาศและความเข้มแสงต่างๆเหล่านี้ เราสามารถนำตัวเลขที่ได้ในการประมวลผลเนี่ยมาทดสอบดูในแต่ละวันว่าสภาพอากาศในแต่ละวันเนี่ยมันจะส่งผลกระทบผลดีผลเสียต่อทุเรียนของเราอย่างไรคือเรื่องของ VPD เนี่ยมันคือสักการคายน้ำของพืชนะครับพืชเนี่ยมันจะมีการปรับตัวเมื่ออุณหภูมิสูงนะครับ ตอน อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นเนี่ยความชื้นอากาศจะลดลงปากใบก็สามารถเปิดคายน้ำได้ แต่ถ้าอุณหภูมิสูงเกินไป ต้นไม้เนี่ยต้นพืชของเราเนี่ยก็จะมีการปรับตัวคือปากใบจะค่อยๆหรี่เพื่อลดการคายน้ำและช่วงของค่า VPD ที่เหมาะสมเนี่ยมันจะยืดเวลาการทำงานได้นานขึ้น
เทคโนโลยีการให้น้ำอัจฉริยะ หรือระบบฟาร์มรักน้ำ สามารถช่วยให้เกษตรกรใช้น้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดต้นทุนน้ำและการใช้น้ำได้มากกว่า 20% ต่อไร่ เพิ่มคุณภาพผลผลิตได้มากยิ่งขึ้น การสานพลังขับเคลื่อนเทคโนโลยีการเกษตร เพื่อยกระดับและพัฒนาวงการเกษตรไทยจะเกิดขึ้นไม่ได้ หากไม่ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ได้แก่ สถาบันการจัดการเทคโนโลยีและนวัตกรรมเกษตร หน่วยงานภายใต้สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ มหาวิทยาลัยขอนแก่น สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชน เรายังคงมุ่งมั่นเดินหน้า ถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเกษตรให้เกิดการขยายผลอย่างทั่วถึง เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีและยั่งยืนให้เกษตรกรต่อไป